ครับ เพื่อนสมาชิกครับหลังที่ทีมงานของผมได้ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับชุดนี้นะครับผมบอกเพื่อนสมาชิกอีกสักครั้งมาแรงทีเดียวนะครับเจ้าตัวตู้สูตรตู้ SubWoofer นะครับผมจะขอย้ำนะเพื่อนสมาชิกนะครับที่ใช้รถสี่ประตูดูรีวิวนี้นะครับผมมาร้านได้ให้รีบมามีโปรโมชั่นนะครับนะฮะในการอัปเกรดนี้ไม่พอนะครับเพื่อนสมาชิกท่านนี้นะฮะได้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับนี่นะครับสายบันเทิงโดยการติดตั้งนะครับจอปฏิบัติการ Android นะครับ นะฮะเพื่อนสมาชิกครับดูสิครับจะบอกจอตรงรุ่นก็ใช้คำว่าจอตรงรุ่นก็ว่าได้นะครับกรอบคิ้วของเขานะฮะงานสวยๆเนียนๆเนียบๆนะครับแรมแปดนะฮะรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับโหลดแอปตรงนี้เราไม่ต้องพูดถึงเพื่อนสมาชิกอยากโหลดอะไรก็โหลดตามสบายเลยนะครับแม่เหลือๆนะเพื่อนสมาชิกครับหน้าจอของเขาการทัชสกรีนไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อสตรีมมิ่งนะครับไวจริงนะครับการแชร์ hotspot นะฮะ iOS Android นะครับและที่สำคัญนะฮะเพื่อนสมาชิกจอตรงนี้แหละฮะ นะครับเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านที่นำเพื่อนมานะครับฮะมาติดตามผมต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับหน้าจอตรงนี้ที่เป็นไฮไลท์นะครับผม เขารองรับซิมอินเทอร์เน็ตได้ด้วยโอ้โหขึ้นรถมาก็คือพร้อมใช้งานกันเลยดีกว่าผมพูดกันแบบนี้เพื่อนสมาชิกครับเพื่อนสมาชิกครับเรามาดูนะฮะแอปต่างๆตรงนี้นะฮะเหมือนสมาร์ทโฟนระบบ Android ทีเดียวนะครับ โอ้โหมี Google นะฮะมี Chrome นะฮะนี่นะครับในการค้นหาท่องโลกอินเทอร์เน็ตนะครับและรวมไปถึงนะเพื่อนสมาชิกใช้รถบนท้องถนนนะครับติดละครติดทีวีไม่ต้องรีบนะครับขับรถช้าๆแอร์เย็นเพลงเพราะดูสิครับนี่เลยทีวีออนไลน์นะครับ นะฮะลุกทีวีนะครับ เพื่อนสมาชิกครับนะฮะในการออกแบบติดตั้งนะครับทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ และเพื่อเราคำนึงถึงระบบทุกๆอย่างนะครับอันนี้ทีวีออนไลน์นะครับเดี๋ยวอันนี้ผมข้ามนะเพื่อนสมาชิกนะครับสนใจก็มาร้านผมเดี๋ยวมีฟังก์ชันอื่นๆเยอะจริงๆนะครับและระบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการควบคุมพวงมาลัยแล้วนะฮะ ในการเข้าเกียร์ถอยหลังเห็นไหมครับ บิ๊กบิ๊กจอเต็มดูสะใจจริงๆโอ้โห นะครับ นะเพื่อนสมาชิกครับและที่เป็นไฮไลท์นะฮะเนี่ยหลายไฮไลท์นะครับดู YouTube นะฮะ เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับผมอยากพิมพ์อะไรพิมพ์อยากดูอะไรดูแหมนะครับเหนื่อยๆเครียดๆขึ้นรถมานึกถึงร้าน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ แล้วจะเพื่อนนะครับอ่ะเพื่อนสมาชิกครับเรามาดูเบสแน่นๆเบสหนาๆแน่นะครับ เบสแน่นๆเบสนั้นอ่ะเรามาดูกันนะ โอ้โห
ยังใช้ day cream night cream อยู่อีกเหรอ ไปเฟิร์นข้ามมาใช้ Day Night Serum ละ
โรโตคิสไวท์พอเลสเดย์ไนท์
ปึ๊บ เนี่ยเพื่อนสมาชิกครับภาพของเขาเนี่ยโอ้โหมันคมชัดจริงๆเพื่อนสมาชิก นะครับ มองแล้วเรารู้สึกแบบเพลิดเพลินอ่ะ ไม่แสบหูแสบตาไม่อะไรนะดูแบบโอ้โหเด็กเล็กเด็กน้อยนอนตีลังกาดูไปเถอะ อ่ะ นะครับแล้วดูนี่ครับการถ่ายทอดสัญญาณเสียงออกมานี่แบบ โอ้โห เพื่อนสมาชิกครับไม่มาไม่ได้แล้วนะโปรแรงนะนะครับ โทรมานะครับเพื่อนสมาชิกจดได้จดเมมได้รีบเมมนะฮะเบอร์ศูนย์สองนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าห้าสองสองถึงสี่นะครับขอย้ำอีกสักครั้งนะครับเพื่อนสมาชิกครับเบอร์ศูนย์สองหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าห้าสองสองถึงสี่นะครับโทรมานะครับปรึกษาว่าจะเป็นการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงก็ดีและรวมไปถึงจอปฏิบัติการ Android นะครับจอดีๆสวยๆผมต้องรีบมารีวิวเพื่อสมาชิกเห็นนะครับอ่า สมาชิกครับจอตรงนี้นะครับเขาสามารถนะครับแยกเป็นสองหน้าจอได้นะครับ อันไหนไม่ใช้ไม่ใช้เคลียร์ทิ้งนะครับเนี่ยรวมไปถึงนะครับการเดินทางอ่ะ Google Map แล้วก็นะครับสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับเห็นไหมครับทุกอย่างนี่แหมผมว่านะครับในรถ Toyota Revo ปี สองพันสิบหก ครบถ้วนจริงๆนะครับแหม ตอบโจทย์จริงตอบโจทย์จริงนี่ผมให้ครับนะฮะนะครับผมให้กับจอตัวนี้แล้วรวมไปถึงนะครับให้ทีมช่างผมด้วยในการออกแบบติดตั้งนะครับ นะฮะ เพื่อนสมาชิกครับสำหรับการอัปเกรด Head Unit ตัวใหม่ซึ่งเป็นจอปฏิบัติการ Android นะครับ Ram แปด Rom หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับในรถ Toyota Revo ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนสมาชิกท่านใดสนใจการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงหรือการอัปเกรด Head Unit ตัวใหม่นะครับมาร้านผมนะครับได้รับงานติดตั้งดีๆอย่างแน่นอนขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสวัสดีครับ